สวัสดีครับ วันนี้เรามีการสัมภาษณ์พิเศษออนไลน์นะครับ อ่า ขอแนะนำตัวหน่อยครับ อ่า เดี๋ยวขอแสงหน่อยครับ ขอแสงหน่อย <laughs> ครับ ตอนนี้ครูมิกอยู่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูมิกจะพาไปลาดตระเวนนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นเวรลาดตระเวนของครูมิกนะครับ โอเคครับ ใช้กล้องหน้าได้ไหมครับ หรือว่ายังไง เฮ้ย ต้องบอกว่าเปลี่ยนกล้องหน้า อันนี้ โอเคครับ โอเคครับ ขณะนี้ครูมิกกำลังเดินไปนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงมั่งครับตอนนี้ แล้ว ตอนนี้กำลังเดินไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ถ้าเราเห็นในวิดีโอนี้นะครับ เราจะรู้สึกว่ามันสว่างนะครับ แต่ของจริงสว่างไหมครับ อ๋อ โอ้นี่รู้สึกไฟฉายครูมิกจะสว่างนะครับ อันนี้ นี่ไฟดับนะครับ นี่พอไฟดับนะครับ มืดเลยนะครับ ตอนนี้หน้า อันนี้เป็นบอร์ดนะครับ ส่องดูกระรอกนะครับ เดี๋ยวครูมิกจะพาไป ห้องวิทยาศาสตร์นะครับ พวกเราครับ เดี๋ยวครูมิกจะพาไปห้องวิทยาศาสตร์ ตอนนี้ถึงหน้าห้องวิทยาศาสตร์นะครับ อ่า กับห้องห้องวิทยาศาสตร์ ล็อกดีไหมครับ ล็อกดีไหมครับ โอเคครับ สำหรับ ณ จุดนี้นะครับ จะมีภารกิจแรกให้ อะไรวะ อะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม ขณะนี้ครูมิกวิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าครูมิกจะเกิด เกิดอะไรขึ้นนะครับ อะไรนะ อะไร อะไร อันนี้เรื่องจริงหรือเล่น ไอลี่หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ ครูแชมป์เห็นนะครับ น่าจะเป็นแมงมุมครับ <laughs> แหม ทำเป็นหลอก <chuckles> อ๋อ เสาวิทยุครับ <chuckles> หลอนเองครับพี่น้อง <laughs> หลอน หลอนเองครับ หลอนเอง <chuckles> หมดกันครับ โอ้โฮ วิ่ง แล้วได้ข่าวเป็นแผลด้วยนะครับ แล้วดันวิ่งนะครับ <chuckles> กำลัง กำลังจะให้ทำภารกิจนะครับ อ่า อันนี้เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวจะให้ครูมิกนะครับส่องไปที่ เอ่อ พระปรางค์นะครับ ของ เราเรียกว่าวัดใหญ่เนาะ อย่า อย่า อย่าส่องไฟสิ เรา เราเอากล้องส่องอย่างเดียว อันนี้เป็นแสงตอนกลางคืนนะครับ สวยงามนะครับ อ่า สวยงาม ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาที นะครับ สวยงามมากนะครับ แต่ว่าวัดปิดตั้งแต่ตอน หกโมง ใช่ไหมครูมิก เนาะ สถานการณ์โควิด ตอนครูแชมป์ไปลาดตระเวนน่ะ เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีโควิดเนี่ย เขาจะปิดประมาณ สองทุ่ม แต่เนื่องจากมีโควิดก็ปิดประมาณ สิบแปด นาฬิกานะครับ โอเคครับ คุณมิกมีอะไรจะฝากให้กับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ? รักน้ำ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ๆ เอากล้องหน้า เอากล้องหน้า <chuckles> เอากล้องหน้า ฝากอะไรครับ อ่า ส่องไฟส่องหน้าด้วย อะ ห้า สี่ สาม สอง ฝากครับ แล้วก็จะวิ่ง ขอคำคม หนึ่ง คำครับ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ